ขณะนี้กำลังมุ่งหน้าไปสู่บ้านกกอก แต่บรรยากาศดีนะ บรรยากาศโดยรอบดีมากเลยนะครับ ตอนนี้เหลืออีก 4 กิโลเมตรถึงบ้านกกอก บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ถึงยัง นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึง ยังหมู่บ้านกกอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะ มุ่งหน้าไปตรงลานพญานาคนะครับ ซึ่งเราเองก็เคยดูแต่ในคลิปแต่ตอนนี้เราก็ มาทำคลิปและมาเยี่ยมชมบรรยากาศจริง ภายในหมู่บ้านนะครับ หาโอกาสมานานแล้วแต่ไม่มีเวลาที่จะมานะครับ เพราะติด ปัญหาเรื่องโควิด
อีก300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
บรรยากาศโดยรอบซึ่งเราไม่เคยมา ก็อยากมาสัมผัสบรรยากาศจริง ว่า เป็นไปตามคลิปหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปจอดตรงลานพญานาคก็ได้เดี๋ยวลงไปไหว้องค์ปู่ ตรงนี้ก็ น่าจะถึงแถวโซนบ้านลุงพลแล้วมั้งครับตอนนี้ อ๋อก็มีรถจอดมีนักท่องเที่ยวมาเหมือนกันนะครับ ก็มีแล้วเรายูทูบเบอร์
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
แต่ส่วนผมก็จะทำคลิปอยู่ตรงลานองค์ปู่ครับ เดี๋ยวเราไปจอดซื้อลอตเตอรี่ด้วยเลยก็ได้เดี๋ยวเราไปจอดตรงลานนู้นก่อนแล้วลงไหว้ครับ ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชมนะครับอ๋อตอนนี้ถึงลานองค์ปู่ปาริจิตแล้วครับ อ๋อซึ่งเคยเห็นแต่ในคลิปนะครับวันนี้ได้มาสัมผัสบรรยากาศจริงแล้วครับ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆลงไปชมบรรยากาศ จริงนะครับขออนุญาตใส่แมสก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆลงไปชมบรรยากาศจริงนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเราก็ได้มาถึงตรงองค์ปู่ปาริจิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งองค์ปู่ซึ่งก็สวยงามมากเลยนะครับ ตัวผมเองก็เห็นแต่ในคลิปนะครับไม่เคยมาเห็นบรรยากาศจริงเลย ซึ่ง วันนี้ได้มีโอกาสมาก็ถือว่าเป็นบุญที่ได้มากราบไหว้องค์ปู่นะครับ ขออนุญาตใส่แมสก่อนนะครับ ก็จะมี เดี๋ยวอาจจะเข้าไปอุดหนุนลอตเตอรี่ตรงหน้าบ้านลุงนิดหนึ่ง เพราะยังไงก็มาละเพื่ออาจจะได้โชค จากองค์ปู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็ผมก็จะพาดูบรรยากาศโดยรอบ ก็เดี๋ยวจะไปไหว้องค์เจ้าแม่โสระพีตรงโซนนู้นด้วยนะครับ เราก็ได้มาถึงแล้วครับตามความตั้งใจแล้วก็ได้มาดูบรรยากาศโดยรอบ ขององค์ปู่ว่าเป็นยังไง ส่วนทางเราก็จะกราบไหว้ด้วยนะครับ ว่ายังไงให้ทุกคนได้รับรู้อาจจะไปอุดหนุนลอตเตอรี่ พ่อค้าลอตเตอรี่อยู่หน้าบ้านลุงด้วยครับว่า เป็นยังไงซึ่งองค์ปู่ก็สวยงามมาก ตั้งใจจะมาทำคลิปนานแล้วครับแต่ไม่มีโอกาสที่จะได้มาวันนี้เป็น วันที่กลับมานครพนมก็เลยแวะเที่ยวและทำคลิป ตรงสถานที่ต่างๆ ตรงนี้น่าจะเป็นศาลเจ้าแม่โสระพีนะครับ อยากให้ทุกคนได้รู้นะครับ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเดินมาชมกันก่อนนะครับ ก็จะมีรถคนเข้ามาท่องเที่ยวอยู่นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นศาลเจ้าแม่โสระพีครับ นี่ครับ พาเพื่อนๆเข้ามาชมใกล้ๆนะครับ ซึ่งตัวเราเองก็ อาจจะเห็นแค่ในคลิปแต่วันนี้เราก็คือได้มาสัมผัสบรรยากาศ จริง สถานที่จริง เดี๋ยวทำคลิปเสร็จเดี๋ยวเราจะมาทำ กราบไหว้ขอพรกับองค์ปู่นะครับบรรยากาศโดยรอบครับ ตัวองค์ปู่ก็เป็นสวยงามมากเลยนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ตอนนี้จะเป็นด้านหลังขององค์ปู่ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูโดยรอบนะครับ แผนดูบรรยากาศโดยรอบ ของตัวองค์ปู่นะครับ เดี๋ยวทำคลิปเสร็จ ครับ บรรยากาศโดยรอบของตัวองค์ปู่ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวจะพามาดูมุมใกล้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง ของทุกคนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูตัวองค์ปู่เลยนะครับ วันนี้ได้มาสัมผัส บรรยากาศจริง ว่าเป็นยังไงตัวเราเองก็ได้ดูแต่ภายในคลิปนะครับ วันนี้ก็ขอมาสัมผัสแล้วก็ทำคลิป ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ ของบรรยากาศโดยรอบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ